SUPERSTAR Showcase สัปดาห์นี้ มีน้องๆคนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถ ทั้งร้องเพลง เต้น เล่นดนตรี ซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่
But don't be naive. Even heroes have the right to dream. I may be disturbed, but won't you consider? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up, up and away, away from me. It's alright. No sleep sound tonight. I'm not crazy or anything.
คลิปหน้ามาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in Yourself สัปดาห์หน้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase
สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็น แล้วคุณล่ะ มีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหม
ก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิด และกล้าที่จะลงมือทำ
เพราะพวกเราเชื่อว่า
ทุกความฝันเป็นจริงได้
Every dream
is
possible.
หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาดนตรี สาขาศิลปะการแสดง วิทยาลัย Superstar College of Asia